ก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับมาอยู่กันในในรายการ เออเชี่ยอะไรวะโทษทีครับลืมจำครับคือว่าตอนนี้ผมจะถ่ายทำซีรีส์ Minecraft ก่อนนะครับ ก่อนคือว่าระหว่างเนี้ย ผมกำลังดาวน์โหลดเกม เอ อาร์ เค Survival อยู่นะครับ เอ มีแบบไปจอยอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ Wi-Fi ขี้กากเกินไป <laughs> ว่าผมอะคิดจะอัดซีรีส์ ARK อยู่พอดีครับ แต่ว่ามันมีปัญหากับ Windows ผมอะ คือว่าผมดาวน์โหลดได้ครับ แต่แต่มันเสือกเล่นไม่ได้อะ ถ้าใครมีวิธีที่ทำให้ผมเล่นได้ก็คอมเมนต์บอกมาด้านล่างด้วยเลยนะครับ วันนี้จะมาเอาชีวิตรอดในวันแรกเลยนะครับ เชียร์โทษที มัวมัวมัวมองมัวมองแต่จอในโทรศัพท์ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่มองในไหนอะ และช่วงนี้แม่งปวดขาโคตรเลย แม่เป็นเฮียแล้วไม่เป็น แม่งเอ้ย เอาขาตั้งจอแท็บเล็ตเนี่ยแหละ คือว่าโปรแกรมที่ใช้ในการอัดวิดีโอเกี่ยวกับตัวแท็บเล็ตผมยังไม่ไม่มีนะครับ ถ้าใครถ้าใครมีก็ ส่งมาให้บ้างก็ได้นะครับ ผมเพิ่งหัดครับ อันนี้เป็นคลิปที่สามครับ แต่อันนี้จะเป็นซีรีส์แรก ในการเอาชีวิตรอด ว่าผมคิดที่จะเล่น ARK ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเสือกเล่นไม่ได้ใส่เป็นเป็นปัญหาเกี่ยวกับ Windows Windows ผมก็เป็น Windows เจ็ด นะครับ เป็นส้นเตียนอะไรก็ไม่รู้ หรือเปิดเสียง <laughs> ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ เอาชีวิตรอดไปวันๆ ถ้าใครอยากให้ผมสร้างอะไรในโหมดครีเอทีฟนี่ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะลองไปหาข้อมูลแล้วก็มาสร้างให้ดูเผื่อ เผื่อบางคนที่เกียจไปหาดู <laughs> ตัวนี้แหละ ผมเคยสร้างอยู่แล้วแต่แม่งส้นตีนหมาเต็นแกกระเหลี่ยงมากเลยครับ โอ้ย วันนี้ก็ไม่คิดจะทำอะไรเหมือนกัน เล่นมาครับไปวันๆ อย่างแรกเลยที่ต้องมีคือบ้าน จะสร้างบ้านแถวริมทะเลเนี่ย ผมก็วางแผนไว้นะครับว่าเกม ARK เนี่ย ผมชอบตั้งบ้านอยู่ใกล้ ทะเลนะครับ แต่ว่ามันมันมันมีบางอย่างที่ค้างคาใจผมคือ แม่งอีฉลาม แมงดาทะเลเงี้ยส้นตีนมากครับ ยิ่งเกลียดของจำพวกแมลงอยู่ แม่งเอ้ย ผมเจอแมลงสาบนะครับ เจอเจอทีไรร้องจากตลอด คือตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ อย่าถามทำว่าว่าทำไมถึงไม่ได้ไปเรียนนะครับ แม่งเอ้ย มามาทำธุระที่เชียงใหม่เย็ด สร้างบ้านแถวนี้แหละใกล้ๆแหล่งน้ำ โอ้ยปวดตรงขาโว้ย โทษครับ ผมยังผมยังวางกล้องไม่ค่อยเป็นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการใหม่แป๊บนึงนะครับ แล้วก็มาพบกันที โอเคครับ กลับมาแล้วครับ ไอ้ห่าผ้าห่ม อืม เรียบร้อย ถ้าใครอยากรู้ว่าผมติดตามช่องใครอยู่บ้างก็ไปดูได้เลยนะครับ ผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบเป็นคนที่แบบว่าพูดไงเดีย บ้องบ้องอะบ้องบ้องอะ แต่เล่นมุกไม่ค่อยเก่งอะ พูดไงเดียเล่นมุกเล่นมุกไม่ค่อยเก่งอะแล้วผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่อง ยูทูบ ยูทูบ ด้วยผมอาจจะทำอะไรกากหน่อยนะครับ รู้เรื่องอะ โอ้ยสัตว์ ผมก็พยายามจะทำให้สนุกสนุกอยู่นะครับ ว่าผมก็มี skin ต้นแบบแหละแต่ว่าคือว่าตามันเป็นสีขาวกับเหลืองใช่ไหมล่ะครับ เอ้ยตาเป็นตาสีขาวกับสีฟ้าใช่ไหมครับแต่นี่มันส้นตีนมากเลยครับ ส้นตีนแบบพูดพูดแบบส้นตีนยังไงอะครับ คือจากตาสีขาวฟ้าใช่ไหมครับเสือกเป็นสีเหลืองฟ้าเหี้ยเนี่ยครับดูเลยดูเลยดูเลย จากสีขาวฟ้านะครับเป็นเหลืองฟ้าส้นตีน แม่งเอ้ย ห่วย ชีวิตนี้จะมีอะไรรุนแรงกว่านี้มั้ยเนี่ยเอ้ยเกลียดเว้ย คือว่ามันว่างพอดีก็เลยมาอัดคลิปเล่นแม่ง มันว่างครับ ว่างจัด อันนี้คือต้นไม้คู่ใจ นะครับเอ้ยต้นไม้คู่บ้านคู่เมืองไม่มีแม่งบ้านกูถล่มมั้งทุยเกี่ยวไหมเนี่ย โอ้ยตาย ถ้าเกิดผมถ้าเกิดผมมีโปรแกรมที่ใช้ในการอัดวิดีโอนี่ท่านผู้ชมจะดูหนุกสนุกขึ้นไหมครับ หนี เครียด วันนี้เครียด ไหนจะเรื่องอาร์คไหนจะเรื่องโปรแกรมอีกเนาะ ผมก็พยายามอยากให้ท่านผู้ชมที่มาดูเนี่ยสนุกสนุกนะครับ แต่ไม่ส้นเตียน อ๋อส่วนซีส่วนไอ้เจ้าซีรีส์ Line Ranger เนี่ย ผมต้องขอโทษจริงๆครับกูเสือกเล่นไปไกลแล้วครับ วันนี้เจ้าชีวิตรอดในวันแรกครับเพราะว่าหนึ่งวันใน Minecraft คือจบ part ของผมเลยนะครับเยี่ยมืดศาสตร์ โอ้ย Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดห้า นี่จะมีอะไรรักกว่าเหนือกว่านี้ไหม เฮ้ยยะ เจอแล้วเว้ยต้นไม้ ก็ส่วนใหญ่ไม้เนื้อขาวเนี่ยจะเหมาะไปกับสำหรับการตกแต่งบ้านนะครับ ส่วนไม้นี้จะสำหรับ การสร้างบ้านทั่วๆไปนะครับ โอ้ยปวดง่ามคอว่ะ ก็ว่าไอ้คลิปที่แนะนำนั้นน่ะ ผมแค่แนะนำบอกให้รู้เฉยๆนะครับ ผมก็ลืมบอกเกี่ยวกับเรื่องอาร์คไว้ด้วย ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย ไอ้กิจไก่กายผู้ติดตามตั้งห้าสิบกว่า ผมนี่ยังเป็นหลักเดียวอยู่เลย เอ้ย โอ้ยกายเกิดมาดูคลิปนี้ด้วย มึงมึงช่วยบอกให้เด็กๆมาดูด้วยนะ เอ้ยเพื่อนๆพี่ๆอะไรก็แล้วแต่ คือว่าพูดเลยนะผมอยากผมอยากให้คนที่มาดูคลิปของผมอะคอยสอนผมใช้พวก ยูทูบ ยูทูบ ด้วยครับ ผมยังใช้กากอยู่เลย โอ้ยจนไม้เนาะจนไม้เนาะอังผมไปตัดไม้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีครับอ่ะ โอเคครับ คราวนี้ก็ได้ไม้มาพอสมควรแล้วนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าแม่งฝ้าชีพหาย อุ้ยซาด ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเลยครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ กลับก่อน โอ้ยตาย บ้านยากจนยากจน ที่คือว่าผมปิดโหมดการกระโดดอัตโนมัติคือ เผื่อบางครั้งอะพอเวลาจะตกเหวอะเอี้ยตกเลย คือปวดหัวกับตรงนี้มากเลยนะครับ บอกไว้ก่อน และประตูสมัยนี้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยครับทีเดียวสามอันอุ้ยตาย กี่โมงแล้ววะ โอ้เย็ดเออตัว ไม่น้องบี้น้องบี้อย่าเพิ่งฆ่าเขา เสียงเหมือนบางอย่างตายหน้าบ้านกู สิ่งที่เราควรมีในการเริ่มต้นชีวิตนะครับหนึ่ง ดาบ หรืออาวุธป้องกันตัวอย่างเช่นหมัด หมัดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ คือว่า Minecraft เนี่ย ถ้าเกิดทุบต้นหญ้าขี้กากขี้กากนะครับ คุณสามารถได้กิ่งไม้ได้ถึงสองอันเลยนะครับ ที่ผมรู้คือผมเคยเล่นกับน้องผมครับ แม่งส้นตีนหมาตีนแกกะเหลี่ยงครับ เอาละ ไหนๆก็พบค่ำแล้ว งั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว โอเค งั้น คงลาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ